โดยภายในงานคณะเจ้าภาพได้ตั้งริ้วขบวนกฐิน อัญเชิญผ้าไตรเพื่อประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี สร้างรัตนบัลลังก์รองรับองค์พระประธาน ซึ่งก่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี คณะเจ้าภาพได้สักการะและอธิษฐานจิตกับองค์พระเจดีย์จำลอง โดยมีพระมหาธนาวิทย์ ธนวิชโช ปริญญาธรรมเก้าประโยค ประธานโซนเหนือหนึ่ง เป็นประธานสงฆ์ ซึ่งภายในงานมีพระวินัยธรกล้าธรรม โชติสิปโป ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์จำนวน สี่สิบ รูปมาเป็นเนื้อนาบุญ ซึ่งท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่ประธานบุญพิธีคือคุณสุดชื่นบุญเย็น คุณเสงี่ยม คุณกฤษดาและครอบครัวสันทัด จะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน จากนั้นเป็นพิธีวางแผ่นจักรแก้ว มหารัตนนามสวรรค์อนันตมงคล จารึกชื่อในแผ่นชานองค์พระประธาน เพื่อประดิษฐานไว้ณธุดงคสถานนครสวรรค์ และในโอกาสนี้คุณสุดชื่นทองเย็น คุณเสงี่ยม คุณกฤษดาและครอบครัวสันทัด ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนจาก สิบ โรงเรียน รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุน พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพยังได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และร่วมกันถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลาบปลื้มปิติในบุญให้กับทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ